สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่หน้าร้านซูชิซูโม่นะครับ พิกัดก็ตลาดนินจาอมตะนครชลบุรี โอ้โห ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ลูกค้ารุมกันเลยครับ ขายดิบขายดีมาก ทางร้านเนี่ยมีหลายหน้ามากเลยนะครับ ราคาชิ้นละเท่าไหร่ครับเนี่ย ชิ้นละสิบบาท อ๋อ ดูนะครับ โอ้โห ลูกค้ารุมกันเต็มหน้าร้านจริงๆ ครับ บอกได้เลยร้านนี้เป็นร้านทีเด็ดอีกหนึ่งร้านเลยนะครับ นี่ ทุกชิ้นเลยหรือเปล่าครับ ราคาสิบบาท
ใช่ครับผม
โอ้โห ทุกหน้าเลยนะครับ ราคาสิบบาท
ห้าแถมซื้อหนึ่งครับพี่ เดี๋ยวละสิบบาทห้าแถมหนึ่ง
ซื้อห้าแถมหนึ่งด้วย หน้าเนี่ยมีหลากหลายมากเลยนะครับ วันนี้ก็บุกกันมาถึงหลังร้านเลยครับนี่
ครับผม
อันนี้คือ
ปลาแซลมอนสุกครับ
นี่ครับ
คำโตๆแล้วก็คำละสิบบาทพี่
สิบบาทเท่านั้นนะครับ
ครับผม
และที่สำคัญห้าแถมหนึ่งอีกต่างหาก
ห้าแถมหนึ่งสิบแถมสองครับพี่
โอ้โห
ตอน ตอนนี้ว่าไว้หน้าร้านนะ
บอกได้เลยว่า
ขอถ่ายกลับมาพี่
ร้านนี้ไม่ธรรมดานะครับ ลูกค้าแน่นขนาดกันเลยทีเดียวแล้วก็ทำกันแบบ สดๆใหม่ๆสะอาดสะอ้าน เอฟ ซี ท่านใดที่ ลองมาชิมแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับ
ครับแวะเข้ามาชิมได้ครับผม
นี่
ตลาดนินจามาตากครับ
ครับ ขายตั้งแต่กี่โมงครับ
ขายตั้งแต่บ่าย บ่ายสามครับผมถึงห้าทุ่มครับพี่
บ่ายสามถึงห้าทุ่มนะครับ
ครับ
อย่างห้าแถมหนึ่งเนี่ยจะเป็นหน้าอะไรบ้างครับ
ทุกหน้าเลยครับผม ทุกหน้าเลย
หน้าซูชิทุกหน้าเลยเหรอ
ครับผม หน้าปลาแซลมอนห้าชิ้นก็แถมหนึ่งชิ้นอะไรประมาณแล้วแต่ลูกค้าเลือกครับ
โอ้โห ครับ ใจสปอร์ตมากเลยครับ ได้ทุกหน้านะครับ
ได้ทุกหน้าครับผม
เนี่ยแปลกใจเลยขายดิบขายดีมาก ขายตลาดนี้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
สามปีนะครับ
สามปี
สามปีกว่าละตั้งแต่ตลาดเปิดใหม่ๆครับ
ครับ พิกัดก็หาไม่ยากนะครับ อยู่ภายในโดมเลย
ในโดนเลยหน้าโดนเลยครับพี่
ล็อกที่เท่าไหร่ครับ
ล็อก เอ สองเก้าเจ็ดครับ
เอ สองเก้าเจ็ดเลยครับ นี่ เบิร์นกันแบบจะๆเลย ร้านเปิดพุธถึงวันอาทิตย์เนาะ
พุธถึงอาทิตย์ครับ
วันหนึ่งเคยนับไหมครับว่าประมาณสัก กี่ก้อนได้
ไม่ไม่เคยเลยครับพี่
นับไม่ถ้วนเลยเนาะ
นับ <laughs> นับเป็นกระติกเอาครับ กระติกข้าว
ครับ
อันนี้รับ
อันนี้แปดชิ้นแล้วถ้าเพิ่มอีกสองชิ้นก็
อาชีพอะไรช่วยเจอ
สิบบาทเนี่ยแซลมอนไม่ได้ชิ้นเล็กๆเลยนะครับโอ้โห
ครับ
ชิ้นเบิ่มเลย อาศัยขายจำนวนเอาเนาะ
อาศัยเอาไขจำนวนเอาครับผม อาศัยว่าลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้ครับ
ครับ
เราไม่ได้เอากำไรมากมาย
นี่แหละครับคือเคล็ดไม่ลับของการขายดี ลูกค้าทานอิ่มอยู่ได้
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าก็อยู่ได้
ใช่ ลูกค้าพระเจ้าครับผมลูกค้าคือพระเจ้า
ครับ
เราต้องคำนึงถึงลูกค้าตลอด
นี่นะครับ ลูกค้ารุมกันตลอด อย่างนี้ต้องประมาณกี่ทุ่มหมดครับเนี่ย
ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งหมดครับผม
ครับ ส่วนมากลูกค้าจะเยอะวันอาทิตย์ใช่ไหม
เยอะครับวันอาทิตย์เยอะกว่าทุกวัน วันอาทิตย์ลูกค้ามันจะเยอะ
อืม แล้วเราได้ทำของของเพิ่มไหมหรือว่าทำปกติ
ทำเพิ่มครับผม
เพิ่มเนาะ
ครับ
ใครยังไม่เคยได้มาเที่ยวตลาดนินจาอมตะก็แนะนำเลยนะครับที่นี่มีของกินมากมาย แล้วก็แต่ละร้านแต่ละร้านเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา เท่าที่ผมได้คุยกับทางร้านเนี่ย ส่วนมาก
ไม่ค่อยมีเวลาคุยเลยครับ
จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ
พี่
ครับ เขาจะพูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่า ลูกค้าอยู่ได้พ่อค้าแม่ค้าก็อยู่ได้นะครับ
ครับ
เราต้องขายของให้ราคาสมเหตุสมผล เดี๋ยวกำไรมันจะตามมาเองนะครับ
ครับผม
อันนี้คือ หน้าเบคอน
เบ ครับผม เบคอนเบิ้ลไฟครับ
มาดูเลยครับ เบคอนให้ทั้งแผ่นแบบนี้เลยอ่ะ
ครับ
สนนราคาก็สิบบาทเท่านั้นเนาะ
สิบ บาทครับ
ใครอยากลิ้มลองความอร่อยก็ มาได้เลยครับ
ร้านซูโม่นะพี่
ซูโม่
ครับ
ซูชินะครับ
ครับ
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ให้ชมกันเป็นน้ำจิ้ม เดี๋ยว อี พี ถัดไป จะมาเก็บไปฝากเพื่อนๆกันอีกนะครับ
ครับ อา
เครื่องสตาร์ทเกือบไม่ติดนะครับ เพราะไม่ได้ใช้ไดเกียวซูที ว่าไปนั่น ถ้าใครทันมุกนี้ก็แสดงว่าอายุเยอะแล้วนะครับ
<chuckles>
โอเคนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ